ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง เป็นเช้าที่ท้องฟ้ามันร้อนระอุไปด้วยเปลวเพลิง และเสียงคำรามของเครื่องจักรสังหารครับ ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรรอบนี้บอกเลยว่าของจริงครับ ไม่มีกั๊กไม่มีเกรงใจกันแล้ว พื้นที่จังหวัดตราดกองทัพอากาศไทยของเราจัดหนักจัดเต็ม ส่งเหยี่ยวเวหา หรือเจ้า F-16 ตัดสะพานกองทัพเรือส่งเรือรบเราเปิดฉาดยิงสวน เปิดแนวรบใหม่เกาะกงที่เคยเป็นของไทย จังหวะนี้นาทีทองเราจะมีโอกาสได้คืนไหม ผม ThaiTime จะเล่าให้ฟังครับ เริ่มด้วยเกมเดือดเช้ามืดของวันที่ 13 ธันวาคมเลยครับ กับ F-16 ที่เป็นเหมือนสัญญาณเปลี่ยนเกมสงครามเลย ปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นแต่การยิงปืนใหญ่โต้กันไปมาอยู่ตามแนวชายแดน แต่วันนี้เมื่อเวลาตี 5:50 นาทีกองทัพอากาศไทยของเราตัดสินใจงัด F-16 2 ลำทะยานขึ้นจากฐานบินมุ่งหน้าเข้าสู่เป้าหมายเขมรครับ การที่ไทยเราเอาเครื่องบินรบขึ้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศหรือ Air Strike เนี่ยมันชัดแล้วว่าไทยเราเอาจริง และเราครองความได้เปรียบเหนือน่านฟ้าอย่างสมบูรณ์แบบ บอกเลยว่าทัพไทยเราเดินหน้าเต็มกำลัง ล่าสุดก็ได้มีการถล่มสะพานตัดเส้นเลือดใหญ่ของเขมรเลยครับ คือเป้าหมายที่ F-16 ของเราไปหย่อนไข่ใส่เนี่ยมันคือสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กขนาดใหญ่ ชื่อว่าสะพานแห่งชัยชนะ หรือสะพานเนทึก และอีกสะพานหนึ่งคือสะพานใจจุมเนี้ย ซึ่งสะพานพวกนี้มันตั้งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 55 ครับ ซึ่งมันเป็นทางเส้นเดียวที่เจาะทะลุเทือกเขาบรรทัด เชื่อมจากตัวเมืองโพธิ์สัตว์ของเขมร วิ่งตรงเข้ามาหาชายแดนใจที่บ้านท่าเส้นอำเภอเวียวเวง ถนนเส้นนี้จีนเขามาช่วยสร้างให้ เป็นถนนยุทธศาสตร์ที่เขมรเขาภูมิใจนักหนาเลยครับ ว่าจะใช้รถถัง ขนปืนใหญ่ ขนกระสุน จากเมืองหลวงมาถล่มเราที่ชายแดนตราดได้ แต่พอ F-16 เราบินไปหย่อนไข่ใส่เท่านั้นแหละครับ สะพานที่ยาว 180 เมตร กว้าง 10 เมตร ถึงกับขาดสะบั้นพังลงไปกองกับน้ำ รถบรรทุกกระสุน รถถัง รถเสบียงที่กำลังวิ่งมาเติมให้ทหารเขมรที่หน้าแนวรบ ต้องเบรกตัวโก่งไปต่อไม่ได้ จะถอยหลังก็ลำบาก จะว่ายน้ำข้ามไปก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นหุบเขาทหารเขมรที่อยู่หน้าแนวรบตอนนี้ก็เหมือนถูกลอยแพขาดการส่งกำลังบำรุง ขาดกระสุน ขาดข้าวปลาอาหาร โอ้โห เรียกได้ว่าตัดทีเดียวสะเทือนไปทั้งกองทัพ คือชื่อสะพานเขาก็ตั้งสโก้หรูว่าสะพานแห่งชัยชนะ แต่พอโดนระเบิดของไทยลงไปจนขาดกลางลำแบบนี้ จากสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ ก็กลายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความพ่ายแพ้ยับเยินไปแล้วครับ อำนาจของเขมรหรือแม้แต่บารมีของตระกูลฮุนที่พยายามสร้างภาพความแข็งแกร่งเนี่ย เจอของจริงมันก็ต้องพังครับ โครงสร้างคอนกรีตที่ว่าแข็งแกร่งยังทนทานระเบิดจาก F-16 เราไม่ได้เลย การพังทลายของสะพานนี้มันก็ทำให้ชาวโลกและชาวเขมรเองได้เห็นครับ ว่ากองทัพไทยมีศักยภาพที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของเขาได้ทุกเมื่อ มาต่อกันยุทธศาสตร์ตัดหลังบ้านแผนปิดเกมที่เหนือชั้น นี่คือตำราพิชัยสงครามบทที่ 1 เลยครับ กองทัพเนี่ยมันต้องเดินด้วยท้อง ถ้าไม่มีข้าวกิน ไม่มีกระสุนยิง รบเก่งแค่ไหนก็แพ้ การที่ไทยเราเลือกไปถล่มสะพานที่เวียวเวง และยังไปถล่มโรงแรมและคาสิโนที่บ้านทมอดา ซึ่งเขมรเขาแอบดัดแปลงใช้เป็นศูนย์บัญชาการรบ เป็นที่ซุกหัวนอนของนายทหาร และเป็นที่เก็บอาวุธ นี่คือการทุบหม้อข้าวและเด็ดหัวผู้สั่งการไปพร้อมกันเลยครับ นี่แหละคือยุทธศาสตร์ตัดหลังบ้านอย่างแท้จริง เราไม่จำเป็นต้องเอาทหารราบเดินเท้าลุยป่าเข้าไปแลกชีวิต เราใช้กำลังทางอากาศตัดการส่งกำลังบำรุงจากข้างหลัง ปล่อยให้ทหารเขมรที่อยู่ข้างหน้าอดอยากขาดแคลนและเสียขวัญไปเอง พอกระสุนหมดข้าวหมดเดี๋ยวเขาก็อยู่ไม่ได้ครับ นี่คือความเหนือชั้นของกองทัพไทยเรา ที่ใช้ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีจัดการปิดเกมแบบเจ็บตัวน้อยที่สุด
ข้ามมาดูฝั่งทะเลกันบ้างครับ ทำไมเขมรกล้ายิงใส่เรือรบไทย ทั้งที่รู้ผลลัพธ์จะเป็นแบบนี้ และการเปิดแนวรบทางทะเลคือหมากเด็ดที่เขมรประเมินพลาดหรือเปล่า ต้องบอกเลยครับว่างานนี้เขมรแกว่งเท้าหาเสี้ยน สถานการณ์มันเริ่มจากเรือรบของเราลอยลำอยู่นอกชายฝั่งเพื่อสนับสนุนทหารราบ ฝ่ายเขมรก็เลยเอาปืนใหญ่จากฝั่ง ระดมยิงใส่เรือรบหลวงของเรา กล้าเอาปืนใหญ่บนฝั่ง มายิงใส่ราชนาวีไทย ที่ครองเจ้าสมุทรในอ่าวไทยมาอย่างยาวนานเนี่ยช่างกล้านะครับ และที่เขากล้าขนาดนี้ก็อาจจะเป็นเพราะความกดดัน ความหน้ามืดตามัว หรือคำสั่งที่ผิดพลาดจากหน่วยเหนือที่กำลังลนลาน แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือความพินาศครับ เรือรบหลวงของไทยเราสวนกลับทันทีด้วยปฏิบัติการตราดปราบปรปักษ์ ปืนใหญ่เรือของเราระดมยิงถล่มกลับเข้าไปที่ชายฝั่งเกาะกง เป้าหมายคือฐานปืนใหญ่ 4 ฐานของเขมร ผลก็คือราบเป็นหน้ากลองเลยครับ งานนี้เขมรพลาดหนักมาก เปิดแนวรบทางทะเลทำให้ไทยเราถล่มพื้นที่เศรษฐกิจและฐานทัพชายฝั่งของเขาจนยับเยินหนักกว่าเดิมอีกครับ แล้วไอ้การที่ไทยเราถล่ม 4 ฐานปืนใหญ่ มันคือการนับถอยหลังสู่ความพ่ายแพ้ของเขมรในสมรภูมินี้เลยครับ การที่เรือรบไทยยิงถล่มฐานปืนใหญ่ที่บ้านปากคลอง และเกาะยอ ในจังหวัดเกาะกง จนพังพินาศ 4 ฐานรวดเนี่ย ก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าศักยภาพของไทยเรามันเหนือกว่าขนาดไหน คือถ้ายิงฐานปืนใหญ่ได้ เราก็ยิงศาลากลางจังหวัดเกาะกงได้ เรายิงค่ายทหารใหญ่ ๆ ได้หมด ทหารเขมรในพื้นที่เกาะกงเนี่ย ถ้ายังไม่หยุดก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกที่หนักกว่านี้ได้เลยครับ หรือเกาะกงกำลังจะกลายเป็นจุดพลิกดุลอำนาจในอ่าวไทย และนี่เป็นจังหวะทองที่ไทยจะยึดเกาะกงคืนสู่แผ่นดิน คือในทางยุทธศาสตร์การทหารเนี่ยตอนนี้เกาะกงเหมือนอยู่ในกำมือของไทยแล้วครับ ถนนเส้นหลักหมายเลข 55 ที่จะส่งกำลังบำรุงมาช่วยก็ถูกตัดขาดด้วยฝีมือ F-16 ของไทยเรา ทะเลก็ถูกกองทัพเรือไทยปิดล้อม เกาะกงตอนนี้ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก โดดเดี่ยวและอ่อนแอที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยครับ นี่แหละครับ โอกาสทองที่จะยึดคืนเลย กองทัพเขากำลังร่อแร่ ชาวบ้านอพยพหนีตาย การป้องกันประเทศเขาก็ย่ำแย่ ถ้าไทยเราตัดสินใจยกพลขึ้นบกไป ผมเชื่อว่าธงชาติไทยคงได้ไปอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเกาะกง ภายในไม่กี่ชั่วโมงแน่ๆครับ แต่ว่าการจะยึดดินแดนคืนเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องการรบชนะอย่างเดียว มันมีเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศด้วย ถ้าเราบุกยึดปุ๊บ เราอาจจะกลายเป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกทันที จีนอาจจะไม่พอใจ สหรัฐอาจจะคว่ำบาตรได้ ณ เวลานี้คือก็ต้องเอาให้เขมรเข็ดหลาบ แล้วก็ต้องดำเนินการด้านอื่นควบคู่กันไปด้วยนั่นแหละครับ แล้วถ้าเกาะกงแตกไทยจะหยุดแค่นั้นจริงหรือเปล่า และถ้าไทยไม่หยุดเนี่ยเกาะกงจะกลายเป็นชนวนยึดดินแดนจริงหรือไม่ เรื่องนี้น่าคิดครับ ถ้าเกาะกงแตกพ่าย ทหารเขมรยอมแพ้หรือหนีไปหมด แล้วทหารไทยเราคุมพื้นที่ได้ สถานการณ์มันอาจจะบานปลายไหลไปเรื่อยๆ ก็ได้ครับ ถ้าเขมรยังดื้อดึง ไม่ยอมเจรจา ไม่ยอมหยุดยิง กองทัพไทยก็อาจจะมีความจำเป็นต้องรุกคืบเข้าไป เพื่อสร้างแนวกันชน เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวตราด และถ้าเหตุการณ์มันไปถึงขั้นนั้นจริงๆ เกาะกงอาจจะกลายเป็นชนวนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแผนที่ชายแดนใหม่ก็ได้ครับ ประวัติศาสตร์ที่เคยเสียไป อาจจะถูกเขียนใหม่ในยุคของเรานี่แหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับท่าทีของรัฐบาลไทย และกระแสกดดันจากนานาชาติด้วยว่าจะกล้าไปให้สุดซอยแค่ไหน
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ใครกันแน่ที่เริ่มก่อน และใครกำลังจะแพ้ในสมรภูมินี้ งานนี้ไม่ต้องสืบเลยครับ หลักฐานมันชัดเจนมาก ว่าเขมรเป็นฝ่ายยั่วยุไทยเรามาตลอด ทั้งการระดมยิงปืนใหญ่ใส่หมู่บ้านชาวไทย ใส่ฐานทหาร แล้วล่าสุดก็ยิงใส่เรือรบไทยเราก่อนอีก พอเราสวนกลับด้วย F-16 และเรือรบ เขมรก็มาร้องโอดโอย ส่วนเรื่องที่ว่าใครจะแพ้เนี่ย ดูจากสภาพสะพานที่ขาด ดูจากสภาพชาวบ้านที่หอบลูกจูงหลานหนี ดูสภาพทหารที่ขาดเสบียง คำตอบมันชัดเจนยิ่งกว่าชัดครับ เขมรกำลังพ่ายแพ้อย่างหมดรูปในสมรภูมินี้ ทั้งทางยุทธวิธี ทางยุทธศาสตร์ และทางจิตวิทยา การที่ทางการเขมรสั่งอพยพประชาชนในเกาะกงและพื้นที่ชายแดนอย่างเร่งด่วนตั้งแต่ตี 4 ตี 5 มันก็เพราะเขาเริ่มรับมือไม่อยู่แล้วครับ ถ้าขืนให้ชาวบ้านอยู่ต่อ ก็ไม่สามารถปกป้องประชาชนของตัวเองได้ การสั่งอพยพก็เหมือนการยอมรับกลายๆ แล้วครับว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่ปลอดภัย และอาจจะรักษาไว้ไม่ได้อีกต่อไป เขมรยังมีไพ่ใบไหน หลังเส้นทางหลักถูกตัดขาดแล้ว คือตอนนี้เขมรแทบจะหมดหน้าตักแล้วครับ เส้นทางบกอย่างถนน 55 ก็ขาด เส้นทางน้ำโดนปิดล้อม อากาศโดนครอง ไพ่ใบเดียวที่เหลืออยู่ที่อาจจะเป็นไพ่ตาย นั่นก็คือการร้องขอความช่วยเหลือจากลูกพี่ใหญ่อย่างจีน หรือพยายามดึงดันใช้อาวุธที่มีอยู่ ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าเข้ามาใส่พลเรือนไทย ซึ่งถ้าทำแบบนั้นรับรองว่าไทยเราไม่เอาไว้แน่ครับ หรืออาจจะใช้เกมการทูต ฟ้อง UN ฟ้องโลก บีบน้ำตาว่าโดนรังแก ทั้งที่ตัวเองเริ่มก่อน แต่ในทางทหารบอกเลยว่าหมดน้ำยาแล้วครับ และสุดท้ายนี่มันคือสงครามชายแดน หรือการทวงคืนประวัติศาสตร์ที่ค้างคากันแน่ คือมันเริ่มต้นจากสงครามชายแดน การปะทะกันเรื่องเขตแดน เรื่องพื้นที่ทับซ้อน แต่พอมันลุกลามบานปลายมาถึงขั้นถล่มสะพาน ตัดเส้นทาง ยิงเรือรบ มันเริ่มเหมือนการชำระประวัติศาสตร์ปะปนมาด้วยเหรอครับ คือคนไทยจำนวนมากก็ยังจำได้ว่าเกาะกงเคยเป็นของเราที่ชื่อว่าประจันคีรีเขต คู่กับประจวบคีรีขันธ์อยู่เลย การรบครั้งนี้มันเลยเหมือนปลุกความรักชาติ และทวงคืนแผ่นดินในตัวคนไทยให้ลุกขึ้นมาอีกครั้ง แต่ไม่ว่าผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไร แต่วันนี้ก็ได้เห็นแล้วครับว่ากองทัพของเรามีความสามารถพอที่จะปกป้องอธิปไตย และอาจจะรวมถึงการทวงคืนสิ่งที่เคยเป็นของเรากลับมาได้ ถ้าถึงเวลาที่เหมาะสม ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทหารหาญที่แนวหน้าทุกคนครับ